นี่แน่ๆกระโดดลงน้ำนั่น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  ว่ายน้ำไปแล้วนี่ไงเห็นอยู่
เอาตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่อยู่นี่ ตัวใหญ่อยู่นี่ ตุ๋งตุ๋งตุ๋ง ปล่อยได้เลยบ่อเราเสร็จแล้ว เคาะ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 ตุ้งนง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 
สวัสดีครับเพื่อนๆค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พี่ปื้มเขาเดินออกมานอกบ้านเจออะไร
คางคก
ฮะ
คางคก
แล้วให้เพื่อนๆมาดูอะไร ดูคางคกเนี่ยนะ
คางคก นี่ไงคางคก
ไหน เฮ้ยคางคกหรือลูกกบ
คางคก
คางคกเหรอวันนี้พี่ปื้มเขาอยากจับลูกคางคกหรือลูกกบนะนี่ไงเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า นี่ไงตัวหนึ่งมันมาจากไหนรู้ไหม ตอนนั้นน่ะลูกออสมันอยู่ตรงนั้นน่ะว่าจะถ่ายให้เพื่อนๆดูมีกี่ตัวพี่ปื้ม มีเป็นหมื่นๆตัวเลยใช่ไหม
เป็นหมื่นตัวแต่มันเกิดเป็นคางคกแล้ว
เป็นลูกกบแล้ว ตอนนี้มันก็เลยเต็มอยู่ข้างบ้านเลยนี่นี่นี่ มันอยู่ข้างบ้านเราเยอะมากพี่ปื้มระวังขาเขาขาดใช้มือดีกว่าไม่เป็นไรหรอก
เราต้อง
เราใช้มือจับเราใช้มือจับ
ไล่ เราต้องไล่ให้มันเข้าช้อน ไงได้แล้วสองตัว
ได้แล้วตัวที่สอง เมื่อวานก็เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ยมันจะซ่อนอยู่นะเพื่อนๆ
มันจะซ่อนอยู่ใต้หิน
ใต้หินใต้หญ้า
ถ้าสัตว์ตัวอื่นที่กระโดดอะอย่าไปจับนะ
ใช่ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองใช่ไหม
อาจจะมีงูก็ได้
อาจจะเป็นสัตว์มีพิษได้นะ อันนี้มันเป็นแค่ลูกกบลูกเขียด เมื่อกี้อ่ะก่อนมาถ่ายอ่ะเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้มันหนีฝนไปแล้ว
มันโดนฝนนี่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 พอเห็นแล้วนนโดดไปแล้ว
โดดเข้าไปแล้วอ่ะ
โอ้เข้าไปลึกแล้วว่า ได้สองตัวเอง ลูกออสมันเกิดหมดยังไปดูก่อนไหม
เกิดหมดแล้ว
ตอนนั้นลูกออสตรงเนี้ย ค่อยว่าจะพามาถ่ายเยอะมาก
สูงเลยอ่ะ
ใช่ไหมดำปุ๊ดเปื่อเลย
ใช่
ตอนนี้น่าจะเป็นลูกเขียดทั้งหมดไหนไหนไหนนี่แน่ๆกระโดดลงน้ำนั่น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 
นี่
ว่ายน้ำไปแล้วนี่ไงเห็นอยู่ นี่ไงพี่ปื้มเห็นยังตักเลยอยู่ในน้ำตักได้นั่นไง ตัวที่สาม
ตัวที่สาม
เจออะไร อยู่ไหน
แต่ตรงนี้
อยู่แถวแพนแล้วเหรอนี่ไงจริงด้วย ว้าวสี่ตัวแล้วอ่ะเดินจับแป๊บเดียว
น้อง น้องปวดมัน
รู้ได้ไงว่าเป็นลูกคางคกหรือลูกกบ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เลยเนาะ
ยายบอก
อย่าไปตักอย่าไปตักแรงเดี๋ยวโดนเขาขี้แตก เราตักมาดูเฉยๆนี่พี่ปื้มซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ถ้าดูไม่ผิดนะ ใช่ป่ะอุ้ยไม่ใช่ นี่จริงด้วยจริงด้วยเจอแล้ว อีกหนึ่งตัวเห็นไหม เห็นยังเห็นยัง
ดัก
ระวังมดตะนอยระวังมดตะนอย
ว้าวมันจะอะไรอ่ะ
มดตะนอยอยู่นู่น ระวังนะ น้องโปรดเห็นกบนี่อีกตัวหนึ่งเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
ว้าวเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากเลยเอาถังมาใส่เร็ว
เฮ้ย
นี่พอเจอตัวหนึ่ง นี่เอาถังมาใส่เร็วนู่นน้องโปรดก็เจอ
เยอะมากเลยครับทุกคน
เยอะมากเลยครับทุกคน น้องโปรดยังเจอเลยอ่ะเร็วไปเอาถังเร็วน้องโปรดถังมาให้พ่อเร็ว
เฮ้
ตัวกระจุจูจุจูนี่คนละตัวเลยเอ้าไม่โดดจากช้อนนี่เมื่อกี้เห็นตรงนี้อีกตัวหนึ่งนี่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 
ระวังมดตะหน่อย
ระวังมดตะนอยด้วยนะใช้มือจับใช้มือจับ
พ่อดัก พ่อ
ไล่เข้าช้อนเหรอโอเคเฮ้ย
มา ก็
นี่
ตรงนี้
นี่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 
นี่
ไล่เลย
พ่อจ๋า
นี่โอเค ระวังโดดลง โอ้โหเยอะแล้ว
เย้
ตรงนี้เยอะมากนี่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 โดดอยู่นี่นี่นี่สองตัวเลย นี่นี่นี่
มีเพื่อนจับได้สองตัวเลย้
โอ เยอะมาก 4-5 ตัวอยู่นี่เลย นี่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 
นี่
ไหนไหนไหน นี่นี่อีก นี่อีกอ้าวไปไหน <laughs>
จะย้ายบ้านแล้วนะ
เยอะมาก
มันพยายามออกเยอะมากเลยดูนะ
มันพยายามออกเลยนี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่คือที่เราจับได้โอ้ยน้องโปจะไม่ใช่ เดี๋ยวมันตาย
ตายแล้วตัวหนึ่งจะ
เอากี่ตัว
ต้องจับให้หมดเลย
จับให้หมดเลยจับไม่ไหวหรอกมีเป็นหมื่นตัวเลยนี่นี่ <laughs> เยอะมากเพื่อนๆเห็นกันไหมตัวเล็กหน่อยนะ นี่กระโดดเต็มเลยจับหน่อย จับช่วยพี่ปื้มจับหน่อยอึ๊บ นี่ไง ได้แล้ว ตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้ตัวน้อย
เหรอ
นี่ไงมันอยู่ริมกำแพงไง มันทางตันแล้ว นี่นี่มาดิ
จับตรงหญ้า
นี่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 มันทางตันแล้วมันหนีไม่ได้แล้ว
เอ้ย
เอ้ย ไหนน้องโปรดเห็นอีกเหรอ นี่นี่มันกระโดดมานี่แล้วน้องโปรดนี่นี่สองตัวเลย ออกมาที่โล่ง <laughs> น้องโปรดใส่หินไว้ทำไมเนี่ย น้องโปรดจับหน่อย นู่นๆกระโดดหยองๆมานี่แล้ว นู่นตรงน้องโปรดก็มีหนึ่งตัวโอ้ย อย่าโยนหินใส่ นู่นๆเพื่อนๆเห็นไหม โดดไปแล้ว เอาตัวเล็กหรือเอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่
นี่ตัวเล็ก เห็นไหมนี่ตัวเล็ก
เอาตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่อยู่นี่ ตัวใหญ่อยู่นี่ ตุ๋งตุ๋งตุ๋ง มดตัวเล็กไม่เป็นไรมดตัวนี้กัดไม่เจ็บ นี่ไปแล้วสองตัวเลย <laughs> ได้ไหมพี่ปื้มได้ไหม
ได้แล้วหนึ่งตัว
จะจับสองตัวเลยเหรอ
จะจับทั้งสองตัวเลย
พี่ปื้มเขาจะจับพร้อมกันสองตัว <laughs> ร่วงตัวหนึ่ง <laughs> สองตัวทีเดียว
เอือก
เอือกโอเค
ประคองไว้ประคองไว้
ประคองไว้นี่พ่อเห็นอีกตัวหนึ่งนี่ หยอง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 อยู่นี่ เร็วๆทางตันแล้วเจ้ากบทางตันแล้ว
ทางตันแล้ว
ทางตันเจ้ากบแล้วไป
มาตรงนี้ ไปตรงนี้อีกแล้ว
ไล่ไปทางโน้นไล่ไปทางโน้น ไล่ไปทางโน้นให้จนมุมให้จนมุมโอเค <laughs> โอ้พี่ปื้มจับเก่งแล้วอ่ะ เราได้พอสมควรแล้วพี่ปื้มจะทำยังไงกับเขาเนี่ยจะเอาไปปล่อยไหน วันนี้เราจะสร้างบ่อเลี้ยงลูกคางคกหรือลูกกบหรือลูกอึ่งอ่างก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำด้วย เราต้องใส่น้ำด้วยนะ
เฮ้ยบ่อคางคกก็ไม่ต้องเลี้ยงน้ำไม่ใช่เหรอ
ต้องเลี้ยงน้ำหรอก
ไม่ต้องใส่น้ำหรอก นี่พอสร้างเป็นคันให้แล้วนะ โอ้ยสวยมากเลยบ่ออ่ะ น้องโปอย่าเพิ่งขุด เดี๋ยวใส่ลูกคางคกไม่ได้ นี่ทำคันบ่อก่อนอย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวโดดหนี ทำคันบ่อให้สูงๆก่อน ปล่อยได้เลยบ่อเราเสร็จแล้ว เคาะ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 ตุ้งนอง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  เคาะเลยพี่ปื้มเคาะมือเคาะแบบเมื่อกี้แหละ น้องโป้จะตักลงไป เดี๋ยวจะโดนลูกกบตายเอา หมดแล้ว หมดยัง
ยัง
ดูดิพี่ปื้มเยอะมาก
นี่มันนี่
ให้หนีไม่เป็นไรเรามาปล่อยไว้ตรงนี้แหละ หนีได้อยู่แล้ว โอเค
มันต้องทำขอบมันต้องทำขอบ
พอแล้วพอแล้ว พี่เอารถดำมาขวางไว้เลย
เดี๋ยวอะไรนี่เราทำขอบแบบนี้
เดี๋ยวเขาก็ไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ นิดเดียวพอ นี่ไงเห็นไหมดูได้ความชุ่มชื้นเลยกระปี้กระเป๋า คานขึ้นทรายไปแล้ว ดูเขาหนึ่งเขากระโดดไปแล้วเขาก็จะไปอยู่ตามป่าหญ้าตรงนู้นเนาะ อยู่ข้างบ้านเราอาจจะโดนรถเหยียบได้นะ ย้ายมาอยู่ตรงแถวนี้แล้วก็ไปอยู่ตรงป่าหญ้านู้นนะพอแล้วเดี๋ยวเขาจมน้ำ
จมน้ำไปเลย
เขาไม่จมหรอกเขาว่ายน้ำเป็น แต่อย่าใส่น้ำเยอะไหนนี่ไงน้องโปรดนู่นกระโดดไปเต็มเลยระวังเหยียบเขานะ ไปได้เลยพ่อจะช่วยเขาออกแล้วปะพอแล้วเราดูเขาพอแล้วปะ ช่วยออกให้หมดเลยบาย ไปอยู่ในป่าหญ้าเลยนะ ตัวไหนยังไม่ออกตัวไหนยังไม่ได้ออกนี่ไง bye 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 ลูกอะไร
บุยบุย
ลูกกบลูกคางคกโอเค
อันนี้คือบ่อน้ำนะ
นี่คือบ่อน้ำอ่ะเล่นบ่อน้ำต่อได้เลยโอเควันนี้ก็พามาดูลูกอะไร
กบลูกกบ
ลูกกบคางคกอึ่งอ่างอะไรก็ไม่รู้